รู้หรือไม่ครับการทำงานบ้านคือการออกกำลังกายและสามารถเผาผลาญ100 แคลอรี่ด้วยได้ง่ายนะครับ ว่าการทำงานบ้านถูบ้านเนี่ยครับกิจกรรมนี้สามารถช่วยให้เรา burn น้ำหนักได้ถึง 376 ถึง 752 แคลอรี่ทีเดียวนะครับหากจะว่าเป็นการเคลื่อนไหวออกกำลังกายทั้งท่อนบนและท่อนล่างหากคุณใช้เวลาเครื่องดูดฝุ่นหรือกวาดบ้านทุกซอกทุกมุมในสักครั้งหรือชั่วโมงยิ่งได้ผลดีนะครับเท่ากับการเข้ายิมเลยนะครับเลิกเบื่อกันได้แล้วนะครับสาวๆกับทำความรู้จักนะครับกับการซักผ้าเพราะรู้หรือไม่นะครับว่าแต่ละครั้งที่เราซักผ้าสามารถ burn แคลอรี่ได้ถึง100แคลอรี่เลยนะครับแม้ว่าเรานะครับจะเปลี่ยนจากการซักมือเป็นซักเครื่องแต่อย่างน้อยขั้นตอนการแยกเสื้อผ้าหรือการกลับไปซักผ้านะครับรวมถึงการสะบัดผ้าตากผ้าก็ช่วยคุณเผาผลาญพลังงานได้เยอะทีเดียวนะครับการเผาผลาญด้วยการล้างจานอีกเช่นกันนะครับใครที่ไม่ชอบการล้างจานล้างชามซะเองเลยนะครับเปลี่ยนความคิดด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าการทำกิจกรรมความสะอาด1ครั้งต่อ1ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับก็จะช่วย burn พลังงานได้ถึง63แคลอรี่เลยนะครับการตัดหญ้าก็เหมือนกันนะครับการตัดหญ้าหน้าบ้านให้สะอาดน่ามองก็สามารถช่วยให้เรา burn แคลอรี่ได้ถึง135แคลอรี่ทีเดียวเลยนะครับทั้งนี้นะครับสาวๆหนุ่มๆต้องหันมาหยิบเครื่องตัดหญ้าในช่วงวันหยุดกันเลยทีเดียวนะครับเผาผลาญด้วยการล้างรถนะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับด้วยการล้างรถทำให้สาวๆหนุ่มๆนะครับ burn แคลอรี่ไปถึงนะครับ150แคลอรี่เลยทีเดียวนะครับและจะยิ่งมากกว่านั้นหากคุณจะยิ่งเสริมความเงางามให้กับรถคันโปรดด้วยการขัดแว็กนะครับหรือลงแว็กให้กับเงาไปทั้งคันนะครับเลิกขับรถเข้า car care แล้วหันมาล้างรถด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องเข้าฟิตเนสก็สามารถออกกำลังกายได้เช่นกันนะครับเห็นไหมครับสาวๆหนุ่มๆนะครับว่ากิจกรรมงานบ้านที่สามารถกล่าวไปนะครับตั้งแต่ต้นนะครับยิ่งทำมากนะครับบ้านก็สะอาดมากแถมหุ่นก็ดีขึ้นนะครับเรียกว่าได้2เด้งไม่ต้องเสียเวลาเข้าฟิตเนสให้เปลืองเงินอีกต่อไปนะครับแค่เริ่มจากหยิบจับทำอะไรในบ้านของเรานะครับหันมาทำงานบ้านกันดีกว่านะครับมาทำความสะอาดน่ามองนะครับและหุ่นสวยๆนะครับก็รอเราอยู่อีกด้วยนะครับ